ถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด แต่ทาง ดี ซี ก็ยังไม่ยอมหยุดปล่อยเหตุการณ์สำคัญในปีนี้ครับ เพราะนี่คือจะเป็นเหตุการณ์ที่จะบรรจบเรื่องราวทุกอย่างครับ ตั้งแต่ Rebirth Doomsday Clock Flash Forward Dark Knight Metal ที่แผนของ ดี ซี นั้นกำลังก้าวเข้าสู่ในยุคใหม่ที่เรียกว่า Fifth Generation หรือ ไฟว์ จี โดยเหตุการณ์นี้ครับ มีชื่อเรียกว่า Dark Knight Death Metal เป็นผลงานการเขียนของคุณสกอตต์ สไนเดอร์ และเป็นลายเส้นของคุณเกรกคาพูโล สองคู่หูนักเขียนและนักวาดที่เริ่มต้นทำงานด้วยกันตั้งแต่แบทแมนในช่วง New ห้าสิบสอง แล้ววันนี้เราจะมาสรุปเหตุการณ์ของ Dark Knight Death Metal ในเล่มแรก แต่ก่อนอื่น เราจะต้องมาสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทุกคนเข้าใจกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนจะมาถึง Death Metal Batman ได้เริ่มสืบสวนไปยังแร่เหล็กบนโลก เพื่อค้นหาอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกไม่ชอบมาพากล ตั้งแต่ที่เขาได้เห็นนิมิตประหลาดในอนาคตจากการได้เข้าเครื่องชุบชีวิตความทรงจำของแบทแมนให้กลับคืนมาอีกครั้งในตอน Rebirth โดยเฉพาะแร่เหล็กที่ชื่อว่า Nth-Metal ซึ่งที่มาของมันมาจากดาวทานากาของเผ่าพันธุ์ทานากาเรียน ที่มีปีกแบบฮอกแมนและฮอกเกิร์ลและ Nth-Metal ชนิดนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแร่ครับ ตีพวกไอเทมพิเศษต่างๆ บนโลกของ ดี ซี แบทแมนได้ใช้เครื่องชุบชีวิตที่ว่านี้ในการค้นหาคำตอบของแร่เหล็ก Nth-Metal แต่อุปกรณ์นี้มีผลบางอย่างกับร่างกายของดุกโทมัส เด็กหนุ่มที่เคยช่วยเหลือแบทแมนในช่วงที่เขาเป็นแบทแมนใหม่ๆ ทำให้อุปกรณ์ได้ส่งสัญญาณเรียกไปยังจักรวาลด้านมืด หรือ Dark Multiverse จักรวาลด้านตรงข้ามของ ดี ซี ที่ฝันร้ายไม่สิ้นสุดได้กำเนิดขึ้น โดยมีเบื้องหลังคือปีศาจที่ชื่อว่าบาเบโทส ปีศาจที่ได้ไปเห็นแบทแมนในช่วงที่เขาถูกส่งไปในอดีตจากลำแสงโอเมก้าแซงชั่นจากดาร์กไซด์ในตอน Final Crisis บาเบโทสได้เห็นแบทแมนมนุษย์ธรรมดาที่มีความน่าสนใจ จึงออกตามหลอกหลอนและบงการชีวิตของเขามานับตั้งแต่นั้น แบทแมนพยายามหยุดยั้งการมาถึงของบาเบโทส โดยการจะย้อนเวลากลับไปในอดีตอีกรอบ โดยใช้ Darkseid Baby ยิงโอเมก้าแซนชั่นใส่เขาเพื่อไปหยุดบาเบโทสในอดีตที่พลังยังไม่มาก แต่จริงๆแล้วคือกับดักที่ถูกวางไว้จาก Court of Owls ซึ่งสภานกฮูกนี้ก็ได้บูชาบาเบโทสให้เป็นเหมือนพระเจ้า โดยกับดักที่วางไว้ ถ้าหากแบทแมนได้อาบแร่เหล็กครบจำนวน เขาจะกลายเป็นประตูมิติเปิดทางให้พวกแบทแมนแห่งความมืดเข้ามาได้ เรื่องมาเฉลยว่าตั้งแต่เหตุการณ์ Court of Owls จนมาถึง Dark Knight Metal เขาได้อาบแร่เหล็กไปเกือบครบจำนวนแล้ว และเมื่อแบทแมนเดินทางมาถึงสุสานแห่งฮาร์เซตเขาโดนจับไปและอาบแร่เหล็กสุดท้าย คือธาตุแบทแมเนียม จนประตูเปิดออกมา แบทแมนถูกดูดเข้าสู่จักรวาล Multiverse และแบทแมนแห่งความชั่วร้ายก็บุกมายังจักรวาลหลักได้ ซึ่งนำโดยแบทแมนวูลาร์ดหรือแบทแมนที่ได้กลายเป็นโจ๊กเกอร์ไปแล้ว และเริ่มแผนการใช้พลังงานของ Multiverse กำจัดโลกคู่ขนานทั้งหมดของ ดี ซี ให้เหลือเพียงแต่ความว่างเปล่า Justice League ที่เหลือและ Suicide Squad รวมถึง Bat Family ร่วมกันสร้างกองกำลังต่อต้านขึ้นมา เพื่อยับยั้งแบทแมนชั่วร้าย แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ Superman พยายามจะไปช่วยแบทแมน แต่ก็โดนจับไปอีกคน ซึ่งทั้งสองคนนั้นหาทางหนีจนสามารถหลุดมายังโลกที่ชื่อว่า Forge of World โลกที่เอาไว้สร้างมิติต่างๆของ ดี ซี Wonder Woman ร่วมมือกับ Lady Black Hawk สามารถช่วยชีวิตแบทแมนและ Superman ออกมาได้ พร้อมกับได้เกราะแร่ธาตุที่ สิบ ขึ้นมา จัดการแบทแมนชั่วร้ายอย่างง่ายดาย และแบทแมนได้ร่วมมือกับโจ๊กเกอร์ในการจัดการแบทแมนวูลาร์ดจนโค่นล้มเขาได้ บาเบโทสได้ใช้พลังสุดท้ายในการดึงจักรวาลเข้าสู่ Dark Multiverse แต่ด้วยพลังของแร่ธาตุที่ สิบ ซึ่งเป็นแร่บริสุทธิ์ที่เอาไว้ตีสร้างมิติต่างๆ ทำให้ Justice League สามารถใช้จิตวิญญาณดึงโลกกลับมายังจักรวาลมืดได้พร้อมกัน ซึ่งผลพวงของการกู้จักรวาลรอบนี้ทำให้กำแพงกั้นจักรวาลของ ดี ซี ที่ชื่อว่า Salt Wall แตกออกทำให้ศัตรูหรือมิติต่างจักรวาลที่ไม่เคยมาเยือนจักรวาล ดี ซี สามารถฝ่ากั้นกำแพงนี้เข้ามาได้
ไม่มีอะไรกั้น
และเมื่อ Source Wall ไม่มีแล้ว Justice League จึงต้องแยกทีมออกหลายทีม เพื่อเตรียมตัวป้องกันภัยร้ายใหม่ที่กำลังมาเยือน Lex Luthor ได้พบกับชิ้นส่วนบางอย่างของ Source Wall ที่ถูกทำลาย มันคือพลังงานที่เก่าแก่ที่สุดของจักรวาล ที่ชื่อว่า Totality แหล่งกำเนิดในการสร้าง Multiverse เขาได้ใช้พลังของมันในการสร้างทีม Legion of Doom ขึ้นมาใหม่ แต่ขณะนั้นเอง Perpetua มารดาแห่งการกำเนิดจักรวาล ผู้เป็นแม่ของมอนิเตอร์ ผู้ปกป้องรักษาจักรวาลของ ดี ซี ทั้ง สาม ก็ได้ตื่นขึ้น หลุดเป็นอิสระจากการโดนกักขังใน Source Wall ครับ โดยเดินทางมายังจักรวาล ดี ซี เพื่อต้องการสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ที่เธอต้องการ เล็กซ์โดนบังคับให้ภักดีต่อ Perpetua โดยเธอให้เขาได้เห็นนิมิตดวงตา เพื่อให้เล็กซ์ตกมาเป็นทาสรับใช้ของเธอ และมอบพลังให้เขาจนกลายเป็น Apex Lex ที่มีพลังสามารถเดินทางไปยังจักรวาลต่างๆของ ดี ซี ได้ ช่วงเวลาเดียวกัน แบทแมนวูลาร์ดที่รอดจากเหตุการณ์ Dark Knight Metal คอยสร้างอาณาจักรกองทัพของตัวเองขึ้นมา โดยการใช้สารพิษโจ๊กเกอร์ ให้ฮีโร่บางคนนั้นติดเชื้อ เพื่อมาเป็นลูกสมุนให้แก่เขา เพื่อสร้างทีม Justice League แห่งความมืด Justice League ได้เปิดศึกกับ Perpetua เขาสู้กับ Apex Lex จนเอาชนะได้ แต่ท้ายที่สุด Perpetua ได้ใช้พลังลบตัวตนของสมาชิก Justice League ออกจากความเป็นจริง จนเธอคิดว่าได้กำจัด Justice League สำเร็จแล้ว แต่แท้จริง Justice League ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มผู้ทรงพลังที่ชื่อว่า The Quintessence อันประกอบไปด้วย Guardian แห่ง โอ อาร์ High Father แห่ง New God เฮราจาก Amazon Spectre เทพแห่งการลงทัณฑ์ พ่อมด The Wizard ผู้ให้พลังแก่ชาแซม และ Phantom Stranger พวกเขานั้นรักษาตัวตนของ Justice League เอาไว้ และก็ได้แสดงหนทางที่ Justice League อาจจะสามารถเอาชนะ Perpetua ได้ นั่นก็คือประตูสีฟ้าที่จะนำพาพวกเขาไปสู่เส้นทางบรรจบของทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน Justice League ไม่มีทางเลือก จึงเดินทางเข้าประตูนั้นไป ส่วนเหตุการณ์ที่โลก Lex Luthor ได้ก่อสงครามกับแบทแมนวูลาร์ดที่ดูเหมือนจะมารบกวนแผนของ Perpetua เล็กซ์สามารถเอาชนะแบทแมนวูลาร์ดได้ และนำตัวแบทแมนผู้ชั่วร้ายคนนี้นั้นไปให้เพอร์เพชัวลงโทษ แต่กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างเป็นแผนของแบทแมนคนนี้ครับ เขาเสนอตัวเองให้เป็นมือขวาของเพอร์เพชัวแทนเล็กซ์เพื่อแลกกับความลับของ Dark Multiverse ที่อาจจะทำให้เธอนั้นทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เพอร์เพชัวจึงเขี่ยเล็กซ์ทิ้งจากตำแหน่งและถอนพลังของเขาออกด้วย แบทแมนวูลาฟจึงบอกกับเพอร์เพชัวว่า Justice League ที่เธอคิดว่ากำจัดไปได้น่ะ พวกมันน่ะรอดไปแล้ว และกำลังมุ่งหน้าสู่แผนที่จะเอาชนะเธอได้ เธอจึงใช้แบทแมนวูลาฟเสนอแผนที่จะขัดขวาง Justice League ให้กับเธอครับ และจากนั้นเราก็เข้าสู่เหตุการณ์ของ Dark Knight Death Metal เล่มแรกกันครับ ในศึกสงครามระหว่าง Justice League และ Perpetua หลังจากที่ Justice League นั้นได้เข้าไปยังประตูสีฟ้าแล้ว ไม่มีใครทราบครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เอาเป็นว่าจักรวาล ดี ซี นั้นล่มสลาย โลกนั้นได้กลายเป็นอาณาจักรแห่งวันสิ้นโลก นี่คือแผนที่โลกปัจจุบันของจักรวาล ดี ซี ที่แบ่งออกเป็นสี่ทวีป รูปทรงเหมือนกับค้างคาว ได้แก่ อาคัมเวสต์แลนด์ เทมิสคีล่า ที่ได้กลายเป็นนรก เมกาโพโคลิฟ และแคสเซิลแบท เป็นที่อยู่ของแบทแมนวูลาร์ด เรื่องเปิดขึ้นโดยตัวละครเซอร์เจนร็อกที่ได้รับบาดเจ็บและมาหลบภัยอยู่ใต้ดิน เขาคุยอะไรบางอย่างกับชายอีกคน ที่ซึ่งด้านบนนั้นกำลังเกิดสงครามอยู่ ที่นรกหรือเทมิสคีลา วันเดอร์วูแมนกำลังใช้เลื่อยแห่งความจริง ตัดชิ้นส่วนของเครื่องบินล่องหน Invincible Jet ของเธอ ไปหลอมละลายกับลาวาด้านล่าง ตามคำสั่งของแบทแมนวูลาฟจากนั้นสวอมติงได้เข้ามาแจ้งเธอว่าแบทแมนแห่งความมืดที่เป็นทหารให้กับแบทแมนวูลาฟกำลังพานักโทษคนหนึ่งมาที่นรกแห่งนี้ แต่เมื่อถามว่านักโทษคนนี้คือใคร สวอมติงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นคนสำคัญ เพราะปกติผู้คุมนักโทษจะไม่มาเยอะถึงสามคนขนาดนี้ ยังไงก็ตาม พวกเขากำลังรอให้ไดอาน่าเข้าไปพบ เมื่อเดินออกมาเราก็พบกับนักโทษที่โดนคุมขังในนรก ได้แก่ The Riddler มิสเตอร์ Freeze Calendar Man กัปตันโค อิคริโซ และโจ๊กเกอร์ ซึ่งไม่รู้ไปเอาแว่นตาแบทแมนมาจากไหน สวอมติงจึงดุใส่ว่าสัญลักษณ์ของแบทแมนถูกต้องห้ามในดินแดนแห่งนี้ หากพวกอัศวินแบทแมนมาเห็นเข้า โจ๊กเกอร์เดือดร้อนแน่ แต่โจ๊กเกอร์ก็ไม่สนใจหรอก เพราะการที่มีแบทแมนเต็มไปหมดบนโลกนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยได้อยู่บนเกาะสวรรค์ มีความสุขจริงๆ เดียนาก็ได้พบกับแบทแมนทั้งสามก็คือแบทเมดค้างคาวผู้ใช้เวทมนต์ บียอนเดอร์หรือเทอรี่แม็กกินิส แบทแมนบียอนผู้ชั่วร้าย และแบทไดโนเสาร์ที่ย้ายจิตตัวเองไปอยู่ในหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ แบทเมดตำหนิเธอเล็กน้อยที่ไดอาน่ามาช้า ปล่อยให้พวกเขารอ เธอจึงบอกว่าติดพันธุระหลอมเครื่องบินตามคำสั่งของนายท่านอยู่ และเธอก็ไม่อยากเสียมารยาทกับแบทแมนทั้งสามจึงต้องแต่งตัวให้สมเกียรติ และกฎของที่นี่นักโทษปกติจะต้องถูกนำไปขังรวมกับคนอื่นครับ แต่คนนี้แบทแมนทั้งสามยืนกรานว่าจะให้ขังเดี่ยวในบ่อนรก เมื่อไดอาน่าขอเหตุผลจึงโดนแบทไดโนเสาร์ดุว่าอย่าถามเยอะ ทำตามคำสั่งที่พวกเขาต้องการเถอะ ซึ่งเอกลักษณ์ของไดอาน่าก็ไม่ชอบอยู่แล้วที่ให้ใครมาสั่งแบบนี้ เธอจึงยียวนกวนประสาทไดโนเสาร์หน่อย และการที่แกเนี่ยมีจิตใจของบรูซเวนอยู่ในร่างไดโนเสาร์เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าแกน่ะเป็นแบทแมนนะ แขนไดโนเสาร์เล็กๆของแกเนี่ยจะสามารถปาแบตตะแลงได้หรือเปล่า หรือร่างที่ใหญ่โตที่เป็น ที เร็กซ์ อย่างเงี้ยจะสามารถขับแบทโมบิลได้ไหม เรียกได้ว่ากวนโอยแบทไดโนเสาร์จริงๆครับ สวอมติงมาห้ามศึกให้ใจเย็น จากนั้นไดอาน่าจึงนำกุญแจไปเปิดประตูบ่อและส่งนักโทษคนนี้ไปขัง แต่เธอได้เห็นใบหน้าของนักโทษก็จำได้ว่าเขาคือใคร เธอไม่คิดด้วยซ้ำว่าคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ด้วย ไม่นานแบทแมนฮูลาฟได้เรียกรวมพลทุกคนที่แคสเซิลแบทปราสาทที่มีชีวิต แบทแมนบูลาร์สอบถามกับทุกคน ว่ามีข่าวการจับกุมนักโทษคนใหม่บ้างหรือไม่ โดยคนที่มาประชุมก็คือ ฮาร์ลีย์ควิน ที่กลายเป็นฮาร์ลีย์ฮันเตอร์ ด็อกเตอร์อาร์คัม อาควาแมน แบทโฟเมด มิสเตอร์มิราเคิล ดาร์กฟาเธอร์ โดยที่สมาชิกของ Justice League และฮาร์ลีย์ควินเนี่ยทำงานให้กับแบทแมนวูลาฟก็เพราะว่าเพอร์เพทัวเสนอว่าถ้าต้องการมีชีวิตต่อให้ทำงานให้กับเธอ พวกเขาจึงกลายเป็นทหารรับใช้ให้กับแบทแมนวูลาฟครับ แบทแมนผู้ชั่วร้ายก็ได้ประกาศให้ทราบว่าเพอร์เพชัวเพิ่งทำลายมิติคู่ขนานเอิร์ธยี่สิบสองลง ซึ่งนั่นก็เป็นโลกของเหตุการณ์ Kingdom Come ครับ เหลืออีกเพียง แปด Earth เท่านั้น หากทำลายได้หมด เพอร์เพชัวก็จะสามารถสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ ตามที่เธอต้องการได้ ไดอาน่าได้ยินเสียงติดต่อมาจากแบทแมนจักรวาลหลักครับ ว่าได้ยินเขาไหม นี่คือการสื่อสารที่แบทแมนพัฒนาขึ้นมาเอง โดยลอกเลียนแบบการคุยทางโทรจิตของมาเชียนแมนฮันเตอร์ แบทแมนบอกว่าที่ Wonder Woman หลอมเครื่องบินน่ะเป็นเรื่องดีมาก เพราะจะสามารถเอาเหล็กแร่ล่องหนนี้เนี่ยไปตีเป็นเกราะล่องหน เพื่อแอบเข้าไปยังแคสเซิลแบทและไปขโมยเทคโนโลยีในอาคารนั้นได้ ไดอาน่าบอกว่าพวกเราต้องรวบรวมหาวิธีนำเอาจักรวาลกลับมาทั้งหมด ส่วนบรูซก็ถามไดอาน่าว่าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ เจ แอล เข้าไปสู่ประตูสีฟ้า เขาจำไม่ได้เลยว่า เจ แอล น่ะแพ้ยังไง ไดอาน่าบอกว่าเธอจำได้แค่นิดเดียวว่ามีมือสีฟ้ายื่นออกมาจากประตู แล้ว Justice League ก็พ่ายแพ้ให้อีกมือหนึ่งที่อยู่อีกประตูหนึ่งครับ และแบทแมนวูลับก็มาขัดจังหวะ เขารู้ว่าไดอาน่านั้นซ่อนอะไรไว้ในใจที่ยังไม่เปิดเผยให้เขาฟัง และถ้าไม่บอกเขาก็จะเผาป่าที่ซึ่งสภาแห่งต้นไม้ของสวอมติงอาศัยอยู่ คือถ้าเกิดเขาทำร้ายไดอาน่าไม่ได้ เขาก็จะทำร้ายเพื่อนของไดอาน่าครับ ทันใดนั้นก็มีธนูระเบิดยิงใส่แบทแมนวูลาฟ คนที่ยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือแบทแมนจากจักรวาลหลัก มาพร้อมเสื้อโค้ทสุดเท่ แบทแมนวูลาฟจึงสั่งให้ลูกน้องฆ่าแบทแมนทิ้งซะ แบทแมนแห่งความชั่วร้ายหลายตัวจากมิติต่างๆ ถูกปลดปล่อยออกมาจากแคสเซิลแบท ไดอาน่า อควาแมนและฮาร์ลี่พยายามถ่วงเวลาให้บรูซหนีไป แต่ก็โดนแบทเมดเล่นงาน แบทแมนจึงใช้พลังที่ซ่อนเร้นมาสู้ มันคือแหวนแบล็กแลนเทิร์นที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ เขาได้เรียกอดีตทหารกลุ่มเดดแบทมาร่วมสู้ นี่คือหนทางที่แบทแมนเชื่อว่าจะเอาชนะได้ นั่นก็คือสงครามย่อยๆ คอยตอดคอยซุ่มทำลายเรื่อยๆ และรักษาสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ ไม่ใช่การกอบกู้ทุกอย่างกลับมา ไดอาน่าบอกว่านักโทษคนใหม่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะสามารถแก้สถานการณ์ได้ แต่บรูซคิดว่ามันอันตรายเกินไป เพราะนั่นคือเส้นทางที่เคยเลือกเดินแล้ว ทำคนตายเยอะเกินไป วิธีที่ไดอาน่าคิด คือสิ่งที่ทำให้ เจ แอล ต้องแพ้อยู่ตลอด หากจะต้องการกู้สถานการณ์นี้กลับมา ต้องวางแผนดีๆ จากนั้นแบทแมนก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีออกไป และปล่อยให้ผีดิบโจนาเฮกจัดการนำทัพต่อ ไกลออกไปที่ดาวออสเซ็ก ดาวที่สร้างมาจากกระดูก โลโบได้ถูกจ้างวานจากใครสักคนหนึ่ง มาเก็บวัตถุบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะสามารถช่วยจักรวาลนี้ได้ กลับมายังในนรกเทมิสคีล่า ไดอาน่ากำลังเดินลงไปในบ่อขังเดี่ยว เพื่อพบกับนักโทษคนใหม่ สวอมติงมาเตือนหากเธอลงไป แบทแมนชั่วร้ายอาจสัมผัสถึงได้ และอาจจะมาทำร้ายเธอ ซึ่งพลังของเขามีไม่มากพอที่จะปกป้องเธอครับ ไดอาน่าจึงบอกให้สวอมติงหนีไปก่อน เพราะเธอรับกับความมืดที่ปกคลุมโลกนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เธอต้องทำอะไรสักอย่าง และเธอไม่สามารถใช้วิธีต่อสู้แบบเดียวกับบรูซได้ เมื่อเธอลงไปก็ได้พบกับนักโทษ เขาคือวอลลี่เวสหรืออดีตเดอะแฟลช ที่ก่อนหน้านี้นั้นเขาได้พลังของด็อกเตอร์แมนฮัตตันอยู่ในตัว แต่ตอนนี้พลังนั้นแทบจะไม่เหลือเลย และเมื่อไดอาน่าได้สัมผัสถึงพลังของวอลลี่แล้ว เธอก็รู้สึกว่ามันคือพลังเดียวกัน ที่เธอสัมผัสถึงได้ในตอนที่ Justice League เข้าประตูสีฟ้า และหากมันคือพลังเดียวกัน วอลลี่ก็น่าจะมีคำอธิบายให้เธอได้ ว่าเมื่อเธอเข้าประตูนั้นไป มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วอลลี่จึงขออธิบายคอนเซปต์ของเรื่องราวทั้งหมดให้ไดอาน่าฟัง เกี่ยวกับจักรวาลของ ดี ซี เนี่ยแหละครับ ว่าการก่อกำเนิดนั้นมันเกิดมาจากอะไร เพราะจักรวาล ดี ซี เนี่ยจะมีพลังอยู่สองแบบ นั่นก็คือพลังด้านบวกที่เชื่อมให้ผู้คนเข้าถึงกัน และสองคือพลังด้านลบ เช่นพลังความโกรธ พลังแห่ง Anti-Life พลังเวทมนต์ด้านมืด พลังที่จะเห็นแก่ตัว พวกนี้เรียกว่า Crisis Energy ซึ่งพลังนี้จะคอยหาโอกาสหรือหนทาง ให้พลังความเชื่อมโยงของผู้คนนั้นพังทลาย ให้เหลือเพียงแค่สิ่งเดียว อย่างเดียว ไม่มีอื่น ปราศจากความทรงจำ ซึ่งจักรวาล ดี ซี นั้นถูกสร้างมาโดย Perpetua และเธอก็ได้ใช้พลังด้านลบ Crisis Energy เนี่ยเป็นตัวแปรในการตั้งต้นสร้างจักรวาลนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า จักรวาล ดี ซี จะคอยหาหนทางเติบโตขึ้นเอง ด้วยการ reboot ตัวเอง เพื่อให้ไม่มีความทรงจำใดๆเหลืออยู่ในจักรวาล ซึ่งผู้คนจากเผ่าพันธุ์เดียวกับ Perpetua ได้พบว่าเธอสร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาด้วยพลังด้านลบ และเป็นสิ่งต้องห้าม เธอจึงถูกนำไปขังที่ซอวอให้เธอได้เฝ้ามองจักรวาลเติบโต ไม่ไปข้องแวะกับจักรวาลนี้โดยตรง แต่ถึงแม้จะโดนขัง เธอก็ยังสามารถส่งพลังงานไปเป่าหูผู้คนที่ศรัทธาพลังด้านลบได้ เพื่อไป reboot จักรวาล ดี ซี ทั้ง Anti Monitor Parallax Superman Prime Darkseid Mandark และ Barbatos แต่ด็อกเตอร์แมนฮัตตันผู้มีพลังด้านบวก ได้มาสู่โลกนี้และได้ใช้พลังด้านบวก ช่วยซ่อมแซมจักรวาล ดี ซี โดยไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายจาก Perpetua มาเกี่ยวข้อง ทำให้กลุ่ม The Quintessence ได้เก็บเกี่ยวพลังของด็อกเตอร์แมนฮัตตันที่เหลือไว้ในจักรวาล มามอบให้กับ Justice League เพื่อไปสู้กับ Perpetua ขณะที่เธอนั้นได้ใช้พลังทั้งหมดของ Crisis Energy มาสู้กับ Justice League การปะทะกันครั้งนั้นยิ่งใหญ่มาก ที่ทำให้ขนาดพระอาทิตย์นั้นดับลง แต่ในเมื่อพลังของ Crisis Energy ถูกใช้หมด แล้วทำไม Perpetua ถึงยังมีอานุภาพทรงพลังขนาดนี้ เพราะ Batman Who Laughs ได้บอกการเข้าถึงจักรวาล Dark Multiverse ให้กับ Perpetua เพราะจักรวาลนั้นมีต้นแบบมาจากจักรวาลหลัก มันจะนำเอาความทรงจำที่เจ็บช้ำของฮีโร่ในโลกหลักนั้น มาทำเป็นโลกที่มีแต่ความผิดหวัง ความเจ็บปวด และล่มสลาย และเมื่อโลกได้สลายไป มันจะปลดปล่อยพลัง Crisis Energy ออกมา ทำให้ Perpetua นั้นสามารถมีพลังด้านลบไว้ใช้อยู่ตลอด และนั่นเองก็เป็นเหตุผลที่ Perpetua และ Batman Who Laughs ยังคงปล่อยให้ฮีโร่บางคนในจักรวาลหลักมีชีวิตอยู่ได้ เพราะจะได้มีความทรงจำที่เอาไว้สร้างโลกจักรวาลด้านมืดนั่นเอง ไดอาน่าจึงคิดแผนขึ้นมาครับ หาก Perpetua สามารถใช้พลังของ Crisis Energy ได้ ทำไมพวกเธอไม่เอาพลัง Crisis Energy นี้มาโค่นล้ม Perpetua ซะเอง และสร้างเหตุการณ์ Anti Crisis ขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเอง Batman Who Laughs ก็ตามเข้ามาในบ่อครับ เขาแอบฟังเธออยู่ตลอด และให้แบทแมนจัดการสวอมติงที่อยู่ข้างหน้าไปเรียบร้อย เขาคิดว่าแผนของไดอาน่านั้นเป็นแผนที่ดีเยี่ยม ที่เขาอาจจะจัดการเพอร์เพชัวได้ เพราะ Batman Who Laughs นี่กะจะดัดหลังเพอร์เพชัวอยู่แล้วครับ หน้าตาอย่างนี้เนี่ยก็ไม่น่าไว้ใจอยู่แล้วแหละ และเขาจะมอบรางวัลให้กับไดอาน่าที่มอบแผนนี้ให้ แต่ถ้าเธอขัดขืนเขาละก็เขาจะฆ่าเพื่อนของเธอที่เขาขังไว้ทั้งหมดซะ ส่วนเรื่องแผนการที่จะเอา Invisible Jet ไปหลอมเนี่ยเพื่อสร้างโล่ป้องกันมาล่องหนเนี่ยเขาก็รู้ทันแล้วแหละ แต่ไดอาน่าบอกว่าคนอย่างเธอน่ะไม่สร้างเกราะหรอก แต่จะสร้างอาวุธตั้งหาก และแล้วไดอาน่าก็ชักมันออกมาครับ ดึงคันเร่ง และก็เปิดเลื่อยเหล็กแห่งความจริงที่ถูกตีขึ้นมาใหม่ ให้ล่องหน พร้อมโจมตีใส่แบทแมนวูลาฟจนตาย ไม่นานแบทแมนรีบกลับมายังแคสเซิลแบทเพื่อแจ้งข่าวการตายของแบทแมนวูลาฟแต่ดูพวกเขาจะไม่ได้รู้สึกเสียใจที่นายท่านตายเลยเท่าไหร่ครับ เพราะนี่อาจจะเป็นแผนการที่แบทแมนวูลาฟได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว จากนั้นแบทแมนก็กดปุ่มสัญญาณที่เป็นรูปหน้าบึ้ง เขาสั่งให้ลูกสมุนโรบินนั้นไปเตรียมร่างของบรูซเวนคนสุดท้าย ซึ่งรูปลักษณ์นี่ก็น่าจะเป็นบรูซเวนแห่งด็อกเตอร์แมนฮัตตันเนี่ยแหละครับ ส่วนอีกที่หนึ่งแบทแมนได้พาร่างของเซอร์เจนร็อกไปเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย และนั่นก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเล่มแรกนะครับผม ส่วนเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้นก็คอยติดตามเล่มที่สองเร็วๆนี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ